น้ำตกครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ครับผมก็สวัสดียามเที่ยงๆนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไป
ไหมลองเข้าไปไหม ไม่เอาไม่อยากเข้า
ที่ไหนนะ อ๋อ
ตกทรลัก
น้ำตก ธาราลักษ์นะครับ ก็ มีถ้ำสีฟ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับแต่เราไม่ได้เข้านะครับเราจะไปน้ำตก ธารารักษ์นะครับ ที่บ้านอยู่ที่บ้านเจดีโคนะครับบ้านเจดีโคอำเภอแม่สอดใช่ไหมเนาะ อำเภอพบพระ มั่วจริงๆเลย อำเภอพบพระนะครับผมก็มาจากแม่สอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าน้ำตกธารารักษ์เนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ผม มาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม ไปน้ำตกธารารักษ์นะครับ ไปนู่นนะครับโอ้โหแล้วเข้ามานี่ก็เห็นน้ำตกเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นน้ำตกตกลงมาเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นสวน ของชาวบ้านนะครับที่เขาปลูก เป็นข้าวโพดนะครับ แล้วก็บริเวณข้างทางก็จะเป็นตอของต้นยูคาลิปตัสนะครับนี่ครับโหตอใหญ่มากนะครับ นั่นน่ะน้ำตกครับ น้ำตกธารารัต ข้างๆธารารักษ์ แล้วตกข้างๆเนี่ยครับข้างๆน้ำตกเนี่ยก่อนเนี่ยครับก็จะเป็นถ้ำสีฟ้านะครับถ้ำสีฟ้า มันสวยไหมอ่ะพี่ ถ้ำสีฟ้า
ไม่ชอบทำก็เลย คงสวยหรอมั้งสวยแฮะ
ก็ พี่กิ่งก็ไม่ชอบถ้ำนะครับเขาคงสวยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะไปดูหรือเปล่านะครับถ้ำนะครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกกันก่อนโอ้โห มีอันนี้ด้วย หนองน้ำ เนี่ย โอ้มีเรือปั่นนะครับมีเรือปั่นห้ามเปิดเครื่องเสียงห้ามนำอาหารปลามาจากข้างนอกต้องซื้อจากที่นี่เท่านั้นนะครับ มีเรือปั่นด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันโอ้ตรงนี้มีของขายเยอะแยะมากมายเลยครับนี่ครับร้านค้า นี่ครับ มีร้านค้ามีอาหารปลา นั่นน้ำตกเห็นไหมครับ ข้างบน น้ำตกนี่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 น้ำตกอยู่นี่ นี่ครับนี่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  เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนครับนี่ครับและนี่ก็คือน้ำตก ธารารักษ์นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปถ่ายใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูบริเวณนี้ก่อนครับ นี่
ไปเดินซื้อไปไป
ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเดี๋ยวผมจะไปซื้ออาหารปลานะครับ20 บาทเนาะ20 บาทพอละเดี๋ยวเราจะไปดูปลา
20หรือ 50ไม่รู้อะ
50 บาท
เออไม่รู้อะไปเดิน
มี20 50แล้วก็มีร้านค้าเต็มไปหมดนะครับ นี่ครับ อย่างข้างหลังผมเนี่ยครับ น้ำตกครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ว่าอาหารปลาเขาขายยังไงนะครับ เขาบอกว่ามีปลาใหญ่นะครับ เขาห้ามนำอาหารปลามาจากข้างนอกนะครับ ต้องซื้อจากข้างในนี่เท่านั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อกัน50 บาทดีกว่า ซื้ออาหารปลา นี่ห้องน้ำ มีไส้กรอกมีอะไรด้วย วันนี้คุณให้อาหารปลาแล้วหรือยัง50 บาทครับ อาหารปลา มีปลาตัวใหญ่ไหมครับเนี่ย
ใหญ่ครับ
นะครับ เอาให้ตรงไหนก็ได้ไหมครับไหนเนี่ย
ตรงไหนก็ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเรือปั่นด้วยนะครับนู่น มีเรือปั่น มีซุ้มให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะครับเนี่ยครับ สมมติเราซื้อของนะครับ ซื้อ กับข้าวซื้ออาหารจากตรงนี้ครับ จะมีร้านค้าเปิด อยู่หลายร้านอยู่ บางร้านก็ปิดนะครับ บางร้านก็ไม่มีป้ายแล้วนะครับ นี่ ดูครับ มีให้เช่าเรือปั่นตรงนู้นนะครับ ให้เช่าเรือปั่นก็มีชูชีพให้ด้วย นะครับ อ้าวพี่กิ่งหายไปไหนละ นู่นนู่น ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน น้ำตกธารารักษ์ เราจะไปให้อาหารปลากัน โอ้เขามีจุดกลางเต็นท์ด้วยมั้งครับนู่นน่ะ ไม่ใช่นะครับ ว้าวปลาเต็มเลย โอ้ my god <laughs> ปลาอย่างเยอะเดินมานี่เข้ามาเลยนะครับเนี่ยกระทืบเท้านี่มาเต็มเลยวู้ มีตัวสีทองเลยนู่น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 ปลา โอ้ มีปลาเยอะแยะเลยครับตัวเบลอเลยครับดูนั่น ปลาโช แต่เราจะมาให้อาหารปลากันบนสะพานเนี่ยครับ เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ยปลายี่สกวะ อย่างเยอะครับ ปลาเล็กปลาน้อย มีซุ้มเนี่ยครับเต็มเลยหมดนะครับซุ้มเยอะแยะเลย ตรงนู้นเป็นที่กางเต็นท์หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นที่กางเต็นท์ป่ะพี่ ฮะ นั่นน่ะเขากางเต็นท์อยู่นู่น อ๋อน่าจะเป็นบ้านคน ปลามันมาไม่ถึงนี่เปล่า นี่มาแล้วมาแล้ว มันได้ยินเสียงฝีเท้าเรามันก็มานะครับ ปลานะครับ นี่ สวัสดีปีใหม่นะครับ ตรงนี้
เอา
เราจะให้อาหารปลาครับ
ไม่หมดนะ
โอ้
ไม่ข้างล่าง
ให้ตรงนี้แล้วให้ตรงอื่นด้วยไง
เออ
นะครับน้ำตก ดูปลาดูปลาโอ้โห โอ้โห โอ้โห
นู่นมันจะมีตัวใหญ่ๆข้างล่าง
โอ้ย โอ้ย ลูกรัสเซียวะ
นู่นตัวใหญ่
อ๋อโธ่ นะครับ โอ้ โหปลาดุก โอ้
ตัวอื่นไม่ได้กินเลย
จกวานไปไกลๆเลยเดี๋ยวให้ไปล้างมือ โหดูดิครับ หุย เอาไปทางนู้นบ้างไอตัวใหญ่มาตรงนี้หมดเลย ไปตรงนู้นโอ้ โหดูดิเนาะ วอด
อันนี้ 2 3 4
ดูปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาทุ
มันบินมาเอ้ยมันบินมาแหละ
เอาให้ตัวใหญ่มาดินี่ใกล้ๆดิโอ้ โห เอาตรงนู้นตรงนู้นแสง เฮ้ย
มันไม่ไปอ่ะ
โอ้โห
มันไม่ไปมันรู้มันได้ตรงนี้ไง
โอ้เบลอเลยอ่ะ โอ้โห มันพากันมาตรงนี้หมดแล้วนะครับปลาโอ้
อุ้ย
นี่ครับเดี๋ยวเราก็ให้ เราจะเดินไปดูเนี่ยครับบนสะพานนะครับเดี๋ยวอ้อมไปนู่น ไปนู่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไปไม่ได้นะ
ได้ไหม
เออ
ลองเดินไป
ได้มั้งน่าจะได้
ข้ามไปดูไหม ลองเดินไปดูนะครับ
น่าจะได้อยู่แหละ
เนี่ยบ่อเนี่ยกว้างมากนะครับปลาก็เยอะโคตรๆนะครับ โอ้โหปลาเยอะจริงๆครับเมื่อกี้นะครับ เราให้อาหารปลาอยู่เมื่อกี้โอ้โหเยอะมากครับ สุดยอดครับ ปลาอย่างเยอะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นี่ครับพามาชมบรรยากาศนะครับ เที่ยวชมเดินเล่นครับ น้ำตกธารารักษ์ ไป ลองเดินไปดู นู่นต้องเข้าในป่านู่นแล้วอ้อมมานี่เหรอ มานี่เหรอ
มั้ง
เนาะ
อืมไปเดินนู่นดีกว่าเอาถ่ายใกล้ๆนู่นเลย
ไปเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นดีกว่าไปถ่ายใกล้ๆนู่นดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เราไม่รู้นะครับว่ามันไปได้หรือเปล่านะครับ
ว่าไกล ที่มันไกล
มารออะไรกัน ไม่มีอะไรให้กิน เนี่ยเขาจะมาตามฝีเท้าของเรานะครับนี่ เขาจะมาตามฝีเท้าของเรา ดูครับ โอ้ลอยคอกันมาเลย โอ้ ปลาอย่างนอน ปลาเพรียบอ่ะ ปลาวายิสุก พี่ระวังมันกัดมือนะ ลองดูที่มันมาไหม หลับนะครับ เฮ้ยปลาคาร์ปอ่ะ ปลายังเยอะ ได้ครับ ตรงนี้เขาไม่เข้าไปถ่ายรูปป่ะ บ้านเจดีโค ครับ โอ้ ธารน้ำที่ไหลมาเขาขุดเป็นบ่อที่เลี้ยงปลาเนี่ยครับ
ไม่
เออ เย็นไหม
ฮะ
เย็นเจี๊ยบเลย
ไม่เท่าไหร่
เหรอ โอ้บริเวณนี้เป็นลูกปลา นี่ลูกปลาเป็นฝูงเลย ปลาน้อยเป็นฝูงเลยครับ เราน่าจะเอามาให้อาหารมันตรงนี้บ้างเนาะ
อืม
นี่ปลาเล็กนะครับนี่ เนี่ย ตัวใหญ่ๆมีตรงนู้นนะครับ เนี่ยตัวเล็กอยู่นี่เต็มเลย ปลาน้อยนะครับ อุ้ย มีสีส้มด้วย ลูกปลาครับส่วนมากลูกปลาอยู่นี่ โอ้ ดูครับ เขาคงหิวครับเนี่ย <laughs> มาเต็มเลย รับน้องปลา รักน้องปลาอย่าทิ้งขยะลง นี่ครับ น้ำตก โอ้ปลาเยอะจริงๆครับ ปลาเต็มไปหมด บรรยากาศดูร่มรื่นมากครับ โอ้น้ำตกท้องฟ้าสวยงามครับ ฮะ อ้าวปลาตาย ปลาดุกครับปลาดุกตัวใหญ่นะครับน่าจะมาถิ่นนี้นะครับก็เลยโดนปลาพวกนี้กัดกินนะครับ พอแถวนี้ไม่เห็นปลาดุกเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ปลาดุกพัดถิ่นนะครับ
น่าจะเดินอ้อมไปแล้วก็น่าจะลงทางนู้นแหละ
น่าจะใช่เนาะ
อืม
ทางเดินนี่น่าจะไปนู่นแหละ
อืม
นะครับ ว้าว ก็โอเคนะครับดูสวยงามดี
บรรยากาศตอนเย็นจะดูแบบ
บรรยากาศตอนเย็น น้ำตกแต่ว่า ก็เป็นน้ำตกแบบมาเที่ยวชมนะครับไม่ได้ให้เล่นนะครับ
อืม มีที่เล่นอยู่ตรงไหนไม่รู้
มีที่เล่นด้วยเหรอ
ตรงนู้นมั้ง
ตรงนู้นเหรออ๋อ
เล่น เดินข้ามไปไม่มีทาง
มีคนมาแข่งแล้ววะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
รู้จักค่ะ
นี่ครับ โอ้แต่ปลานี่เยอะจริงๆครับปลาโคตรเยอะเลย เขาน่าจะอนุรักษ์ไว้มันเลยเยอะขนาดนี้ นะครับ นี่น่าจะเป็นตรงนี้ครับที่เด็กเล่นนะครับ เนี่ยเป็นอ่างนะ คิดว่านะครับเนี่ยตรงเนี้ย ที่เขาให้เด็กน้อยมาเล่นไม่ลึกนะครับตรงนี้ไม่ลึก ร่มรื่นครับ บริเวณตรงนี้ก็เนี่ยเป็นสระ <laughs> น่าเป็นสระว่ายน้ำน้อยนะครับ เขาให้เด็กเล่น ก็น้ำก็ไหลมาจากข้างบนเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี โอ้ตรงนี้ก็มี ที่ให้นั่งด้วยนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนมานั่งแล้วครับตรงเนี้ย โอ้น้ำตก ไหลมาเนี่ย ครับ ไหลมานี่ก็มีที่นั่งศาลา นะครับ มีเขาต่อท่อแป๊บไปด้วยเนี่ย น่าจะเป็นต่อท่อน้ำแบบปลาภูเขาอะไรประมาณนี้ครับเนาะ มันก็ไหลเป็นลำธารไปนู่นแหละครับไปชุมชนนู่นแหละ โอ้ร่มรื่นครับใช้ได้ครับ เนี่ย เด็กๆน่าจะมาเล่นบริเวณนี้ได้ เพราะมันไม่ลึกด้วยนะครับ นี่ครับผมคลิปนี้ก็เราพามา เที่ยวชมนะครับ น้ำตก
อ๋อ
ธารารักษ์นะครับ แล้วก็มาให้อาหารปลาครับดูปลาโหเยอะมากๆนะครับโหเยอะโคตรๆนะครับปลาตัวใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับตื่นตาตื่นใจมากนะครับ <laughs> ก็ สวยงามครับใช้ได้ครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ถ้ามาน้ำตกนะครับก็
น้ำตก
พ้นไม่พ้นส้มตำไก่ย่างนะครับ ร้านส้มตำไก่ย่างเยอะมากครับ สมัยก่อนเวลาไปเที่ยวน้ำตกหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ต้องมีนะครับส้มตำไก่ย่างเขาจะมีซุ้มให้แบบนี้ครับเนี่ยซุ้มให้นั่งที่เราถ่ายเมื่อกี้ครับซุ้มให้นั่งครับก็จะมีร้านค้าส้มตำไก่ย่างหรือว่า พวก ขนมจีนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ลูกชงลูกชิ้นปิ้งนะครับ10 บาท 5 บาทนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยครับ เรือปั่นนะครับ แต่ตอนนี้มันร้อนนะครับถ้ามาเย็นๆน่าจะโอเคนะครับ ปั่นเล่นได้นะครับ นี่ น้ำตกก็คู่กับอันนี้ครับ ส้มตำไก่ย่างครับ รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาทันทีครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เราจะไปที่ไหนติดตามไว้นะครับ ไปครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย